Zenfone 10 ปล่อยทีเซอร์แรกแล้วนะครับ บอกใบ้ในเรื่องของระบบกันสั่นแบบ gimbal แล้วก็การชาร์จที่ไร้สาย เสียงแบบ Hi-Res Hi-Fi นะครับจ่อเปิดตัวในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ครับ ครับก็มาอัปเดตข่าวสารที่ดีทางไอทีในช่วงเย็นในเวลา 18:30 น.ในพูดข่าวไอที รับชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกวัน ถึงแม้ว่าแบรนด์ ASUS เนี่ยจะไม่ได้มีเป็นผู้ผลิตหลักของสมาร์ทโฟน หรือแบบไม่ได้แบบฉันขายสมาร์ทโฟนอย่างเดียวเลยนะอะไรเงี้ยไม่ได้แบบเป็นเจ้าใหญ่เจ้าตลาดนะ แต่เขาก็ยังมีการอัปเดตออกมาเพิ่มเติมนะครับ และมือถือของเขาก็มีความโดดเด่นไม่แพ้กันด้วยนะครับ ในเรื่องของดีไซน์แล้วก็เทคโนโลยีต่างๆนะ ASUS เนี่ยได้มีการปล่อยภาพทีเซอร์นะครับ Zenfone 10 ออกมายั่วน้ำลายแฟนๆแหละ ผ่าน Instagram นะครับเผยโฉมให้เห็นถึงหน้าตาโดยรวมของมือถือรุ่นดังกล่าวว่าเอ๊ะหน้าตาจะประมาณไหนนะครับ นอกจากนี้เนี่ยยังภาพยังปรากฏถึงหูฟังนะครับ กล้องไม้กันสั่นนะแท่นชาร์จต่างๆอีกด้วย ซึ่งอาจจะบอกไปถึงฟีเจอร์ใหม่ของสมาร์ทโฟนรุ่นนี้ก็เป็นไปได้นะครับ หากดูแล้วโดยรวมเนี่ยอาจจะหมายถึงการชาร์จแบบไร้สาย การรองรับระบบกันสั่นแบบ gimbal นะในระดับกล้อง gimbal เลยนะครับ ที่มีดีไซน์เนี่ยกว่า 6 axis hybrid gimbal stabilization นะครับหรือ stabilizer ซึ่งตัว Zenfone 9 เนี่ยก็มีคุณสมบัติในเรื่องของเสียงที่ดีมากยิ่งขึ้นด้วย เรียกว่าจัดหนักจัดเต็มในเรื่องของเทคโนโลยีกล้องต่างๆ เข้ามาในตัว Zenfone รุ่นใหม่ ในเรื่องของชิปเซตนะครับ เขาบอกว่ารุ่นก่อนหน้านี้เนี่ยใช้เป็น Snapdragon 8 Plus Gen 1 นะครับ จับตาดูว่า Zenfone 10 เนี่ยจะผลิตตามรอยของ Zenfone 9 ที่ใช้ตัวหน้าจอขนาดเล็กเหมือนกับ Zenfone 9 หรือเปล่านะครับ แล้วก็มีการประกาศเปิดตัวของ Zenfone 10 อย่างเป็นทางการแล้วก็คือช่วงปลายเดือนมิถุนายนนี้ เป็นแบบไลฟ์สดผ่าน YouTube ด้วยนะครับ เดี๋ยวถ้ามือถือรุ่นนี้มีการเปิดตัวเมื่อไหร่ เดี๋ยวไว้เรามาอัปเดตให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งอย่างแน่นอนเลย สวัสดีเพื่อนแฟนข่าวทุกท่านนะครับ หลังจากที่ท่านได้รับชมข่าวสารที่น่าสนใจจบแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้มีการลองเปิดร้านค้าใน Shopee ดูนะครับ ขายสินค้าต่างๆ มากมายเลย เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปอุดหนุน ซื้อสินค้าต่างๆ ภายในร้านของเราได้นะครับ โดยสินค้าภายในร้านของเราเนี่ยมีขายหลายอย่างของกินของใช้ทั่วไปเลยนะครับ สามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ ขนมนมเนยมีเยอะแยะเลย โดยเพื่อนๆสามารถที่จะสแกน QR Code ที่เราโชว์ไว้ที่บริเวณด้านหน้าจอนะครับ หรือว่าเลือกลิงก์ร้านค้าผ่านใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ และทั้งหมดนี้แหละครับ ก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเย็นวันนี้ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆ รีวิวดีๆ และคอนเทนต์เราต่อไป ช่องเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็มาอัปเดตข่าวสารกันแบบนี้ได้ใหม่เป็นประจำในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย